พี่น้องสวัสดีจ้า วันนี้แม่หมายอุดรพามาเก็บดอกพันสิงโตกับต้นพันสิงโตนะจ้าพี่น้อง สิเก็บไปแกงเฮ็ดผักขี้เหล็กเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดหลายช่องเพิ่นเฮ็ดอัน กันอยู่พี่น้องอู้ลมแฮงพี่น้องคันหูดังพี่น้องย่านอัน เป็นอนากีนแม่พี่น้องอนากีนที่ว่าดอกไม้มันหลายนะเกสรแพรเกสรดอกไม้จ้า หลายเติบพี่น้องหลายหลายช่องมันก็เฮ็ดเนาะ น้องหลายช่องบ่เฮ็ดอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ แม่หมายอุดรสิไปเฮ็ดแกงผักขี้เหล็กบ้านเฮาพี่น้อง แม่หมายอุดรปั่นกินคู่มื้อเด้อนี่พี่น้อง ปั่นอัน เนี่ยทั้งดอกทั้งใบมันปั่นกินคู่มื้อจ้ะ รวมหลายๆผักอันคอยเธอของคนเยอรมันแหละจ้ะ เดี๋ยวเฮาไปตัดทั้งพุ่นเนาะแม่หมายอุดรย่านกล้องมันสั่นโพดจ้ะก็เลยอัน เนี่ยจ้ะพี่น้องอ่อนๆเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวอ่อนๆเลยจ้ะพี่น้องเก็บเอาแม่หมายอุดรสิเก็บไปได้ จักหม้อหนึ่งจ้ะพี่น้องเอาไปจักหม้อหนึ่งเดี๋ยวสิ ไปนั่งคัดเอากองไว้นี่ก่อนพี่น้องตัดให้พี่น้องเบิ่ง สรรพคุณหลากหลายมากเลยพี่น้อง หญ้าพันสิงโตนี่จ้ะ หลายช่องมันก็เฮ็ดกันอยู่เนาะ เดี๋ยวแม่หมายอุดรสิไปหายานางพี่น้อง หายานางอันนั้นแหม อิหยังเกาะ เพิ่นเอิ้นอิหยังก็นอลืมชื่อแล้วพี่น้อง ยาเอ็นยืดนะจ้าพี่น้อง อยู่ท่งอยู่ท่านี่แหละจ้าพี่น้อง อยู่ท่งอยู่ท่านี่แหละหากินนำท่งนำท่านี่แหละพี่น้อง หมากับกีฬาคือเก่าจ้า หมากับกีฬาพูนกีฬา กินหญ้างอมง้อยพูนจ้าพี่น้อง ทางนี้บ้านได้ออกดอกหลายพี่น้องกำลังออกอัน เป็นช่อใบหลายจ้าพี่น้อง เสียงคนคนหลายหลายพี่น้องเขาเจ้ามาย่างออกกำลังกายเนาะ หม่องใดก็ปิดหม่องใดก็ปิดพี่น้อง จ้าพี่น้อง เอาไปเก็บเอาดอกมันใส่นำพี่น้อง โอ้ยกล้องสั่นขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ จ้า เดี๋ยวไปเลือกเอา แกงใส่เอ็นแก้วพี่น้องแม่หมายอุดรมีเอ็นแก้วตั้งแต่โดนแล้วซื้อมาต้มไว้แล้วก็แช่ ช่องฟรีซไว้จ้าพี่น้อง พอได้กินอาทิตย์นี้จ้าพี่น้อง แกงสดฮ้อนๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แม่หมายอุดรสิบ่เฮ็ดคลิปยาวหรอกจ้าพี่น้อง พี่น้องสิเบื่อว่าอยากลงคลิปซุมื้ออยู่พี่น้อง อันนี้บ่ตัดเอาละพี่น้อง เฮาเด็ดเอาเนาะ เด็ดเอา จ้าพี่น้อง เดี๋ยวงามเด้อจ้าพี่น้อง สรรพคุณมากมายเด้อพี่น้องบำรุงดอกบำรุงเลือดหยังหลายต่าง รสชาติสิขมจักหน่อยพี่น้องผักอันเนี้ย ขมอำลำพอดีล่ะ บางท่านเพิ่นก็รู้นะจ้ะเนาะแต่เฮาก็มาเก็บกันจ้าพี่น้องอันนี้ ปั่นกินกูมือจ้า บ่ดูพี่น้องสิรำคาญ ประมาณนี้พี่น้องเอาไปมันได้จักถ้วยหนึงพี่น้อง เอ็นแก้วอยู่สองก้อนน้อยๆพี่น้องบ่ใหญ่ จ้า ลมแฮงพอดีพี่น้องเดี๋ยวไปแกงกันเนาะจ้าเนาะปูนางนั่น จ้าพี่น้องแม่หมายอุดรก็สิมาแกงผักขี้เหล็ก แกงอันยอดฟันหญ้าฟันสิงโตพี่น้อง นี่มีหญ้าฟันสิงโตพี่น้องแล้วก็มีช่อดอกมันจักหน่อยจ้าพี่น้อง แกเป็นแกงกะทิพี่น้องว่าสิแกงอันลาวบ่มีผักชีลาวพี่น้องมีแต่ผักอีตูผักอีตูอันแช่แห้ง ตากแห้งไว้จ้าพี่น้องนี่จ้า แม่อุดรก็สิใส่อันนี้ หัวหอมแดงนำจักหน่อยหัวหอมจ้าพี่น้องใบมะกรูด แล้วก็มีพริกแกงจ้าพี่น้องอันนี้เอ็นแก้วพี่น้องเอ็นแก้วแม่หมายอุดรต้มไว้บางเที่ยก็ ไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวเนาะอันนี้สิใส่แกง แกงหญ้าฟันสิงโตพี่น้องบ้านเฮาก็แกงผักขี้เหล็กพี่น้องแต่ว่า อันนี้ก็ขมจ้ามีรสชาติขม สิเป็นแกงกะทิปรุงรสบ่มีหยังพี่น้องปรุงรสบ่มีหยังหลายจ้า แม่หมายอุดรสิใส่แต่ผงชูรสแค่นั้นพี่น้องพริกแกงมันก็นั่นมาแล้วพี่น้อง พริกแกงมันก็ขมเผ็ดเค็มมาแล้วบ่มีหยังมากมายจ้า เคี่ยวพี่น้อง เคี่ยวกะทิจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะแกงหม้อนึงสดร้อนๆ แกงใส่น้ำอ้อเจาะพี่น้องแกงกะทิ ผัดกะทิให้นั่นจักหน่อยเนาะง่ายๆพี่น้อง บ้านเฮาก็แกงผักขี้เหล็กแกงกะทิเด้อจ้าพี่น้องแต่ว่าอันนี้เป็นหญ้าฟันสิงโตเนาะ แกงกินสดร้อนๆจ้าพี่น้อง แม่หมายอุดรบ่ต้มเด้พี่น้องบ่ต้มจ้า บ่ต้มมันขมบ่ขมปานใดแหม ฉันว่าผักขี้เหล็กบ้านเฮาขมกว่าจ้า โอเคจ้าพี่น้องเดี๋ยวรอมาเบิ่งจ้า จ้าพี่น้องเคี่ยวกะทิรวนกะทิดีๆเนาะพี่น้องเนาะรวนกะทิหอมๆจ้ากับพริกแกง แม่อุดรก็สิใส่เอ็นแก้วลงไปเลยจ้าพี่น้องเพราะว่าเอ็นแก้วมันอันนั้นเนาะ มันบ่ทันได้อยากเปื่อยปานใดพี่น้อง ใส่ลงไปจ้าพี่น้อง หอมลงไปเลยจ้า ขอบอกว่าหอมพริกแกงมากเลยพี่น้องเอ้ย หิวข้าวด่วนๆจ้าไปย่างออกกำลังกายมากับกีฬา ใส่หมดเลยจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง หม้อก็เดือดเรียบร้อย เอ็นเฮาก็เปื่อยปุดๆ จ้าพี่น้อง ใส่ฟันสิงโตลงไปได้จ้าพี่น้อง บางท่านมันก็บ่มักขมเนาะ แม่หมายอุดรมักกินจ้า ปั่นกินซุมื้อ แต่ว่ามื้อนี้สิแกงจ้าพี่น้อง แกงสรรพคุณมากมายเนาะพี่น้องเนาะ ดอกฟันสิงโตจ้า แกง แม่อุดรปรุงรสด้วยผงชูรสแค่นั้น บ่มีหยังมากมายพี่น้อง พริกแกงเค็มจ้า ผงชูรสลงไปแค่นั้นพี่น้อง แล้วก็อันนั้นจักหน่อยก็ได้จ้า รสดีเนาะ รสดีผงปรุงรสพี่น้อง น้อยเดียวพี่น้อง บ่หลาย แค่นั้นล่ะ เดี๋ยวถ้าผักเฮาเปื่อยจักหน่อยจ้ะ แม่หมายอุดรสิมาซิมให้เบิ่งนำกันนะจ้าเด้อ จ้าพี่น้อง พี่น้อง แกงหญ้าฟันสิงโตเฮาก็ฟดบุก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 พี่น้อง หอมมากเลยจ้าพี่น้อง บ่ขมเลยพี่น้อง เขาบอกว่าบ่ขมจ้า แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวไปซิมกันจ้า จ้าพี่น้อง อันแกงผักขี้ แกงอันหญ้าฟันสิงโตเฮาก็อันแล้ว แล้วเอาแทนผักขี้เหล็กเนาะจ้าพี่น้องเนาะ จ้า แม่หมายอุดรสิมาซิมสู่พี่น้องเบิ่งจ้า มีแต่เอ็นแก้วพี่น้อง เอ็นแก้วหลายโพด แม่หมายอุดรบ่ต้มเด้อจ้า เป็นหยังคือบ่ต้ม มันบ่ขมแหมพี่น้อง ผักขี้เหล็กบ้านเฮาไปซื้อร้านเอเชียยังขมกว่าจ้า แซ่บพอพี่น้อง ซิมเนาะจ้าเนาะ ซิมกับข้าวดีกว่าจ้าพี่น้อง ซิมกับข้าวดีกว่าเนาะ ข้าวมาเป็นกะละมังเลยพี่น้องเอ้ย หิวข้าว แซ่บมากพี่น้อง มาเด้อจ้า ขมอำลำพอดีเลยพี่น้อง ขมอำลำพอดีเลย แซ่บจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องไปเก็บมาแกงเด้อจ้าเด้อ แม่หมายอุดรมักแกงลาวจ้าพี่น้อง บ่ค่อยมักแกงอันนี้ปานใด แกงกะทิปานใด แต่ว่าก็เฮ็ดอันถ้วยหนึ่ง ยังอีกหน่อยหนึ่งจ้า แกงอัน พอกินเอาเจาะ อยากกินแกงอันนั้น อยากกินอัน แกงลาวจั่งแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ แกงอีสานบ้านเฮาพี่น้อง โอเคจ้า มักคลิปนี้พี่น้องก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมายอุดรนำเด้อจ้า ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่มารับชมรับฟังจ้า สวัสดีจ้า